จะสาธิตให้ได้เบิ่งนะครับ ว่ามันแน่นปานใดโอ้โหดึงกันตาดูนก็บ่ออกนะครับครับผมว่านี่มันต้องรับแรงดันของน้ำได้ดีนะครับ เพราะมันแทบจะบ่สามารถดึงเราได้ในน่าจะได้ดีนะครับ เพราะว่าอาจจะถ่ายทำบ่ดีนะครับ เพราะว่าบ่มีขาตั้งกล้องนะครับครับพี่น้องก็สิประมาณนี้แหละครับเฮ็ดแล้วแล้วแต่ช่วงช่วงของที่เราต้องการเนาะครับ สวัสดีครับพบกับไร่อนาคตมอสครับมื้อนี้ก็จะมาแนะนำการต่อข้อต่อกับติดกับสายยางผ้าแบบเคลือบนะครับ แบบหนาแบบเคลือบ ซึ่งปกติก็จะประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมก็นำมาจากอิสราเอลเนาะซึ่งบ้านเราก็จะจะมีใกล้เคียงกัน ซึ่งปกติเราก็จะใช้สาย พี อี หนาแบบดำนะครับ ซึ่งมันก็มีข้อจำกัดของมันคือกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเรื่องของน้ำหนัก เรื่องของขนาดที่มีขนาดใหญ่เนาะครับ เรื่องของการขนย้ายเรื่องของราคาอย่างต่างๆซึ่งก็จะมาเปลี่ยนนะครับมามาแนะนำการมาเปลี่ยนคือเป็นสายยางผ้าแบบเคลือบคือพี่น้องได้เห็นนี่ครับแบบหนาแบบเคลือบเบิ่งเพิ่นๆก็คล้ายๆกับสายสายยางน้ำดับเพลิงเนาะซึ่งก็มีข้อดีคือกันบ่ว่าจะเป็นเรื่องของการติดตั้งมันอาจจะง่ายนะครับ เพราะว่าย้ายง่ายนะครับ สามารถม้วนพับเก็บได้ขนไปได้ที่ละจำนวนหลายๆได้เนาะอย่างที่สองคือเรื่องของนี่ครับ เรื่องของน้ำหนัก มันก็จะมีน้ำหนักเบาเรื่องที่สามคือพี่น้องนี่เบิ่งครับมันเป็นสายยางผ้าทางผ้าเคลือบแบบแบบหนานะครับ มันก็สามารถรับแรงกดของของรถไถได้นะครับ มันสามารถยืดหยุ่นได้เรื่องที่สี่น่าจะเป็นเรื่องของราคา ราคาเนาะครับ อาจจะอาจจะยังถืออาจจะถือกว่าสายยาง พี อี แบบดำซึ่งสายยาง พี อี แบบดำมันก็มีข้อจำกัดทำตากแดดโดนมันก็จะความเสื่อมของยางก็สิเสื่อมลงนะครับ ซึ่งก็มีอุปกรณ์ก็มีหนึ่งนะครับข้อต่อในสองคือสายยางผ้าแบบเคลือบแบบหนาอย่างที่สามก็คือเหล็กนะครับเหล็กต้องต้องตั้งไฟเผาก่อนนะครับ เผาให้เหล็กมันแดงก่อนก็จะมีประมาณนี้แหละครับ ซึ่งก็มาเบิ่งวิธีการเฮ็ดกันเลยครับ วิธีการเฮ็ดมันก็ใส่เลือกให้มันตรงตามที่เราต้องการนะครับ ตรงที่เราต้องการแล้วเราก็จะใส่นี่นะครับ คือสายยางผ้ามันถือความร้อนมันจะยืดนะครับ ประมาณนี้ก่อนผ้ามันก็จะยืด แล้วเราก็จะใส่มันจะยืดนะครับ ยืดหยุ่นเราก็จะใส่นี่ดันเข้าไป มันกำลังยืดนะครับนี่กำลังยืดหยุ่น ยืดหยุ่นก็จะง่ายแบบนี้นะครับเพราะมันความร้อนมันบดนะครับผ้าผ้ามันก็สิคืนตัวคือเก่านะครับ มันก็สิ ยืดตนทำให้ บ่สามารถที่จะหลุดออกได้นะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ได้เบิ่งนะครับ ว่ามันแน่นปานใด โอ้โห ดึงกันตาดุนก็บ่ออกนะครับผมว่านี่มันต้อง รับแรง ดันของน้ำได้ดีนะครับ เพราะมันแทบจะบ่สามารถดึงเราได้ ในน่าจะได้ดีนะครับ เพราะว่าอาจจะ ถ่ายทำบ่ดีนะครับ เพราะว่าบ่มีขาตั้งกล้องนะครับ ครับพี่น้องก็สิประมาณนี้แหละครับเฮ็ดแล้ว แล้วแต่ ช่วง ช่วงของ ที่เราต้องการเนาะครับจริงนี่มันก็สิง่ายขึ้น สามารถวางแล้วก็สามารถเก็บรื้อง่าย ก็สิง่ายกว่าสาย พี อี แบบดำเนาะครับ มันก็สิ มันก็ มีขนาดใหญ่ มันก็ต้องใช้ ขนหยังก็สิยากแน่นะครับ เพราะมันเป็นม้วนเนาะครับม้วนบักใหญ่เลยสายยาง พี อี อันนี้มันก็สิง่ายเนาะก็สิประมาณนี้ครับ เอาที่พี่น้องต้องการเนาะถ้าเขาต่อแบบนี้ครับ ใน Shopee ใน Lazada หรือว่าใน Global House ก็จะมีอยู่ครับพี่น้องไปหาเลือกเบิ่งเอา นี่นะครับให้พี่น้องหรือว่ามีไอเดียหยังก็ แนะนำได้นะครับ เพื่อเป็นจุดดีๆ จุดเริ่มเล็กๆในการเปลี่ยนแปลงใน การทำการเกษตรบ้านเฮานะครับ หยังก็มาแชร์องค์ความรู้กัน คือผมว่านี่ผมดึงดึงเอา เนี่ย มันคืนตัวแล้วมัน ดึงผมมือดึงผมหนึ่งอะ มันคืนตัวแล้วมันก็สิ มันก็สิฟิตนะครับมาหามันเมื่อมันเกินความร้อนมันขยายตัวเมื่อมันคืนตัวมันก็สิฟิต ขนาด ผมว่ามันน่าจะโอเคนะไปหาจะไปเบิ่งคลิปต่อไปนะครับ ในช่วงการติดตั้งเนาะเพราะผมก็มาจากอิสราเอลได้ประมาณ สามสี่ มื้อ ผมจะแนะนำให้พี่น้องได้ฟังกันกันครับ พี่น้องชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วย แสดงความคิดเห็นเลยเนาะ ว่าเป็นจุดดีๆมุมมองเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในการทำการเกษตรประเทศไทยครับขอบคุณหลายครับ